ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติกับท่านด้วยครับเรียนเชิญท่านครับ
และโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณขจรฤทธิ์ขวัญมงคล ผู้อำนวยการกองตลาดทีมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติกับท่านด้วยครับ เชิญครับ
ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านเธียรชัยชูกิติวิบูลย์หัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่ายพันธมิตรทางการท่องเที่ยว สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ฉายแสง Music Festival หรอยแรงริมเล at ชุมพร ณ หาดทุ่งวัวแล่น อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรแห่งนี้ การจัดงานมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เนื่องในปีแห่งการท่องเที่ยว Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Years 2025 และเชิญท่องเที่ยว ความอุดมสมบูรณ์ด้านอาหารการกิน รวมทั้งอาหารดีครับ ในงานทุกท่านจะได้สัมผัสกับชุมพร การออกร้านจำหน่ายอาหาร สินค้าและท่านจะได้รับความสุขและความประทับใจจากการจัดงานฉายแสง Music Festival ให้เกียรติกล่าวเปิดการจัดงานฉายแสง Music Festival หรอยแรงริมเล at ชุมพร อย่างเป็นทางการขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้แทนผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่าน ประธาน หอการค้าจังหวัดชุมพร ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ ให้มาทำหน้าที่ ในพิธีเปิดงาน ส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวภาคใต้ ฉายแสง Music Festival หรอยแรงริมเล at ชุมพรในค่ำคืนวันนี้ จังหวัดชุมพรเป็นประตูสู่ภาคใต้ที่มีเสน่ห์น่าท้องทะเลครับ วิถีชีวิตอันเรียบง่ายแต่ทรงคุณค่าของชาวชุมพร เราจะเห็นได้จากหมู่บ้านชาชนิด ที่มีรสชาติที่ดี ไปจนถึงอาหารการในค่ำคืนวันนี้คือหาดทุ่งวัวแล่น เป็นสถานที่ที่มีของจังหวัดชุมพร จึงนับว่าเป็นอีกหนึ่งอัญมณีทางธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์และมีความสวยงามแปลกใจ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวให้งานนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเป็นเจ้าบ้านที่ดี เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว ผมเชื่อมั่นต่อยอดการท่องเที่ยวสู่ชุมชนและท้องถิ่น หรอยแรงริมเล at ชุมพรอย่างเป็นทางการ และขอให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ และขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีความประทับใจจากการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือชื่นชมด้วยพิธีเปิดงานบนเวทีพิธีการครับในท้องจังหวัดชุมพรครับคุณจิรวรรณวัชรมานพกุลผู้อำนวยการสำนักงานทปภจังหวัดชุมพรครับ
คุณดัชนีอักษรศรีผู้จัดการสถานีชุมพรบริษัท
พรปลัดจังหวัดชุมพรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปะทิวครับเกษตรจังหวัดชุมพรเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชุมพรพาณิชย์จังหวัดชุมพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร10 ครับ
10, 9,
9 8 7
8, 7, 6,
6 5 4
5, 4, 3,
3 2 ฉายแสงครับ1ครับประธานในพิธีครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะชมการแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน
2. ค่ะ
light show หน้าหาดทุ่งบัวลั่นครับมองไปทางด้านฝั่งท้องทะเลอ่าวไทยครับเห็นความสวยความงามในลำดับนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
ขวามือค่ะใช่แล้ว และนี่คือช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยค่ะฝูงโดรนที่พร้อมจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า จะได้ร่วมกันแปรขบวนเป็นตัวอักษรและโลโก้ของงานฉายแสง Music Festival หรอยแรงริมเล at ชุมพรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับและนี่คือความสวยงามตระการตาครับเบื้องต้นเลยครับเป็นแผนที่ประเทศไทยนะครับได้แปลสัญลักษณ์มาเป็นแผนที่ประเทศไทยสีสันสวยงามแล้วก็มีตัวอักษรชุมพรครับสื่อถึงประตูภาคใต้พร้อมเปิดต้อนรับให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวสัมผัสประสบการณ์ความสุขความประทับใจและความทรงจำด้วยมิตรภาพด้วยไมตรีจิตของชาวชุมพรต้อนรับทุกท่านที่มาเยี่ยมมาเยือนมาเที่ยว และตลอดไปนะครับจังหวัดชุมพรของเรานะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามและมีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายเลยครับนี่แหละครับอัธยาศัยนะครับของผู้คนนั้นก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีครับชุมชนท้องถิ่นท้องที่มีอาหารเลิศรสแล้วก็ร่อยแรงด้วยนะครับรสชาติแบบชาวใต้ด้วยและมือนางครับแล้วก็ในคณะกรรมกรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ชาวชุมพรของเราได้ให้ความเคารพนับถือครับ
ค่ะและในเวลานี้นะคะฝูงโดรนของเรากำลังแปรขบวนเป็นภาพของยักษ์ใหญ่ประจำชนิดนี้ค่ะซึ่งแสงไฟที่เรียงร้อยขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามค่ำคืนค่ะไม่เพียงแค่แสดงถึงรูปลักษณ์ของฉลามวาฬเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่เราควรร่วมกันอนุรักษ์อีกด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวสักครู่พรนั้นนะครับเอกลักษณ์อัตลักษณ์ก็คือชมไร่กาแฟนะครับจากคำขวัญล่าสู่เมล็ดกาแฟจากแปลง กายของพี่น้องเกษตรกรครับ แล้วก็นี่คือกล้วยเล็บมือครับ
และตอนนี้ค่ะ ใช่แล้วค่ะผลไม้ประจำจังหวัดชุมพรที่มีลักษณะเรียวยาวค่ะปลายโค้งงุ้มคล้ายกับเล็บมือนางสุกแล้วจะมีสีเหลืองทองรสชาติหวานเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นของฝากติดไม้ติดมือของชาวชุมพรอีกด้วยค่ะ
แล้วอันนี้มาแล้วครับเป็นรังนกชุมพรครับซึ่งรังนกนั้นนะครับเป็นผลผลิตจากธรรมชาติกลางหน้าผาและถ้ำชายฝั่งทะเลสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทยครับได้ขึ้นชื่อว่าเมืองชุมพรนั้นเป็นเมืองแห่งรังนกคุณภาพครับดังคำขวัญที่ว่าชุมพรประตูภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดทรายรีดีกล้วยเล็บมือขึ้น
สวยงามอีกหนึ่งอย่างนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาวจังหวัดชุมพรด้วยนะคะนั่นก็คือภาพของมโนราค่ะซึ่งมโนรานะคะเป็นศิลปะพื้นบ้านที่ผสมผสานเสียงเพลงท่วงท่าและจังหวะกลองอย่างมีเอกลักษณ์ค่ะรวมถึงเครื่องแต่งกายหลากสีสันนะคะสะบัดปลายเล็บยาวพลิ้วไหวอย่างอ่อนช้อยสื่อถึงความรักความศรัทธาและจิตวิญญาณแห่งภาคใต้ค่ะ
และนี่คือมโนราครับศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นปักใต้บ้านเราที่ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแห่งมนุษยชาตินะครับโดยองค์การยูเนสโกครับน่าภาคภูมิใจแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจเช่นมโนราจากสะอาดพเดิมวิทยานะครับนี่แหละครับมีลูกๆหลานๆที่สืบทอดที่รักษาเอาไว้แล้วก็ต่อยอดศิลปะว้าว
ค่ะ ยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเลมาแล้วฉลามวาฬค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ซึ่งฉลามวาฬนะคะเรียกว่านักดำน้ำจากทั่วโลกค่ะใฝ่ฝันที่จะได้พบกับสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ชนิดนี้นะคะซึ่งแสงไฟที่เรียงร้อยขึ้นสู่ท้องฟ้าในค่ำคืนนี้ไม่เพียงแค่แสดงถึงรูปลักษณ์ของฉลามวาฬค่ะแต่ยังสะท้อนถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่เราทุกคนควรร่วมกันอนุรักษ์ไว้อีกด้วยค่ะ
เจ้าฉลามวาฬซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลที่ชุมพรแน่นอนครับการันตีได้เลยครับ
ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะและตอนนี้ค่ะฝูงโดรนของเรานะคะกำลัง
โอ้โหครับผู้ใฝ่รู้สำรวจโลกใต้น้ำภาพนี้นะครับไม่ใช่แค่การดำน้ำนะครับแต่คำเชิญชวนให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้หันกลับมาใส่ใจดูแลผืนน้ำท้องทะเลในจังหวัดชุมพรของเราเพื่อความงดงามยังคงอยู่ต่อไปครับนู่นแหละครับเริ่มดำน้ำแล้วครับลงสู่ก้นทะเลชุมพรเพื่อได้ชมความตระการตาโลกใต้ทะเลชุมพรของเราครับ
ค่ะ ใช่แล้วจะเห็นว่าภาพนักประดาน้ำของเรานะคะมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เรากับว่ามีชีวิตอยู่จริงๆเลยกำลังดำน้ำไปสู่ใต้ท้องทะเลชุมพรของเราจริงๆเลยค่ะ
ครับความอุดมสมบูรณ์ได้ถ่ายทอดผ่านทาง
นพรอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรค่ะซึ่งท่านก็ทุกท่านเลยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือแสดงความขอบคุณและเป็นเกียรติกับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับและเดี๋ยวขอด้วยนะครับขออนุญาตอีกครั้งนะครับด้วยว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนจากส่วนกลางครับท่านผู้ว่าครับรบกวนท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนจากส่วนกลางนะครับขออภัยนะครับขออภัย ได้ครับท่านทางแล้วขออนุญาตทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญนะคะภาพความประทับใจนะคะสำหรับเทศกาลดีๆของชาวจังหวัดชุมพรค่ะฉายแสง
ด้วยว่ามีพี่น้องครับ
Music Festival ร้อยแรงริมเล at ชุมพร
ครับก็มาเที่ยวมาชมมา
เลยสัก จะเอ่ยออก ในทุกๆวันฉันจะเก็บรักษารอยยิ้มเธอไว้อย่างดีก็แค่หนึ่งวันที่รักสร้าง